สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจปรากฏการณ์ความสำเร็จระดับโลกของวง BTS กันค่ะ
ครับ เรามีข้อมูลจากหลายมุมมองเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ทั้งบทวิเคราะห์ธุรกิจจาก Harvard The Standard มีบทความจิตวิทยาด้วย
แล้วก็มุมมองจาก Grammy.com รวมถึงความเห็นจากแฟนคลับเอง
วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่า อะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ BTS เนี่ยดังไปทั่วโลกได้ขนาดนี้ ทั้งๆที่เพลงส่วนใหญ่ก็เป็นภาษาเกาหลีนะคะ
ครับ น่าทึ่งมากจริง ๆ คืออะไรคือส่วนผสมสำคัญที่ทำให้เขาไปได้ไกลขนาดนั้น
ถ้าเริ่มจากจุดแรกเลยคือ เขาไม่ได้มาจากค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ที่เรียกว่า Big Three ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่ SM YG หรือ JYP แต่มาจาก Big Hit Entertainment ซึ่งตอนนั้นก็เป็นบริษัทเล็ก
เรื่องราวแบบมวยรองสู้จากศูนย์นี่ดูเหมือนจะโดนใจคนเยอะนะคะ โดยเฉพาะฝั่งตะวันตก
ๆ ถูกต้องครับ การเป็นรองนี่แหละครับ ที่อาจจะผลักดันให้ต้องหาทางที่แตกต่างออกไป
อย่างผู้ก่อตั้งบังชียกเนี่ยเขาก็มีแนวทางที่ต่างออกไปเหมือนกัน
ครับ คือเขาเน้นสร้างความสัมพันธ์กับศิลปินที่ค่อนข้างสมดุลกว่า ให้อิสระในการทำเพลงทำคอนเทนต์
ซึ่งต่างจาก K-POP ทั่วไปที่อาจจะควบคุมเข้มงวดกว่านี้
ใช่ครับ แนวทางนั้นมันค่อนข้างสวนทางกับที่เคยปฏิบัติกันมา
แล้วเรื่องการใช้สื่อดิจิทัลล่ะคะ อันนี้เหมือนเป็นจุดแข็งสำคัญเลย
สำคัญมาก ๆ ครับ BTS นี่ถือเป็นผู้บุกเบิกเลยนะ ในการใช้โซเชียลมีเดียอย่างเข้มข้น แล้วก็สร้างสรรค์ด้วย
มี Account รวมของวงตั้งแต่แรก ๆ เลย
ใช่ครับ แล้วก็ทำ Vlog ทำ Live Stream อย่าง V Live เนี่ย BTS เป็นกลุ่มแรก ๆ เลยที่ใช้จนมันฮิตขึ้นมา
การแชร์อะไรแบบนี้มันทำให้รู้สึกใกล้ชิดเนาะ เหมือนเพื่อนไม่ใช่ไอดอลที่จับต้องยาก
จริงครับ มันต่างจากภาพลักษณ์ K-pop ยุคก่อนๆที่ต้องดูสมบูรณ์แบบตลอดเวลา
แล้วก็มีคอนเทนต์ออนไลน์เยอะมากทั้ง Bangtan Bombs Run BTS
ใช่ พวกนี้ทำให้แฟน ๆ เข้าถึงง่าย ผูกพัน ถึงแม้ช่วงแรก ๆ อาจจะยังไม่ได้ออกสื่อหลักมากเท่าวงค่ายใหญ่
แถมยังพัฒนาแพลตฟอร์มตัวเองอย่าง Weverse อีก
การแสดงอันนี้ต้องมากก่อน ซึ่ง BTS ก็ได้รับการยอมรับมาก
เพลงหลากหลายแนวมากนะคะ ป๊อป ฮิปฮอป R&B มีหมดเลย
ๆ ครับทำให้เข้าถึงคนฟังได้กว้าง แล้วก็มีการร่วมงานกับศิลปินระดับโลกเยอะด้วย
แต่จุดที่หลายคนพูดถึงมาก ๆ คือเนื้อหาเพลงใช่ไหมคะ ที่ดูจะแตกต่าง
ใช่เลยครับ คือกล้าพูดประเด็นที่มันลึกซึ้ง ท้าทาย อย่างปัญหาสังคม สุขภาพจิต การรักตัวเอง
ซีรีส์ Love Yourself นี่ดังมากแล้วก็แคมเปญกับ UNICEF ด้วย
ครับ ซึ่งมันต่างจากเพลง K-pop ส่วนใหญ่ในยุคนั้นนะ
การที่member มีส่วนร่วมเขียนเพลงเองด้วย คงทำให้เพลงมันจริงใจขึ้น
มีส่วนมาก ๆ ครับ ทำให้เนื้อหามันดู real ดูเข้าถึงง่ายขึ้น บวกกับการแสดงบนเวทีที่แบบ โอ้โห ทรงพลังมาก
ค่ะ สมาชิกทั้ง 7 คนก็มีความสามารถ character ชัดเจน
ครับ แต่สิ่งที่ผมว่าซื้อใจแฟน ๆ ได้สุด ๆ เลย คือการที่เขากล้าแสดงความเปราะบางออกมา
อ๋อ เหมือนตอนงานมามะปี 2018 ที่พูดเรื่องเกือบจะยุบวงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ โมเมนต์นั้นคือแบบสะเทือนใจมากแล้วมันทำให้แฟน ๆ รู้สึกว่า เออ เขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนะ
มันทลายกำแพงไปเลยนะคะ
ครับ แล้วความสัมพันธ์ในวงที่ดูแน่นแฟ้นมาก ๆ คอนเซปต์ 7 คนเท่านั้น หรือ 7 on none เนี่ย
ก็เป็นอีกเสน่ห์สำคัญเหมือนกัน
ใช่ครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็น่าจะส่งผลโดยตรงมาที่พลังของอาร์มี่แฟนคลับของพวกเขา
แน่นอนครับ อาร์มี่นี่คือผูกพันกับวงสูงมาก รู้สึกเหมือนเป็นครอบครัว เป็นเพื่อนกันเลย
แล้วก็มีบทบาทสำคัญสุดๆ ในการผลักดันความสำเร็จ ทั้งโปรโมท โหวต ซื้ออัลบั้ม สตรีมเพลง
ใช่ครับ การรวมตัวในโลกออนไลน์ก็แข็งแกร่งมาก ๆ ช่วยกันผลักดันเยอะจริง
นอกจากปัจจัยภายในวงกับแฟนคลับแล้ว บริบทภายนอก จังหวะเวลาก็มีส่วนด้วยไหมคะ
ๆ มีส่วนมากครับ ต้องยอมรับว่าจังหวะมันก็ดีด้วย ช่วงที่ BTS เริ่มดังในระดับสากลเนี่ย กระแส K-pop หรือ Hallyu Wave มันกำลังมาพอดี
ที่รัฐบาลเกาหลีก็สนับสนุนเป็นซอฟต์พาวเวอร์
ใช่ครับ แล้วก็เป็นช่วงที่ One Direction พักวงพอดีด้วย มันก็เกิดช่องว่างในตลาดบอยแบนด์ตะวันตก
อ๋อ เป็นจังหวะที่พอดีกัน
ครับ และภาพลักษณ์ของ BTS ที่อาจจะดูต่างจากศิลปินชายตะวันตกหน่อย คือดูเข้าถึงง่าย อ่อนโยนกว่า เน้นความเป็นทีม
ก็อาจจะไปตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่มองหาความสัมพันธ์แบบกลุ่มอะไรแบบนี้
เป็นไปได้ครับ บวกกับยุคที่โลกมันเชื่อมถึงกันหมดแล้ว การเข้าถึงคอนเทนต์ผ่านดิจิตอลมันง่ายมาก
สรุปแล้วความสำเร็จของ BTS นี่คือไม่ได้มาจากอย่างเดียวนะคะ
ๆ ครับ ไม่ใช่โชคช่วยแน่นอน แต่เป็นส่วนผสมที่แบบลงตัวมากๆ ซับซ้อนด้วย
ทั้งกลยุทธ์ที่กล้าต่าง การใช้สื่อดิจิทัลที่ฉลาด
คุณภาพผลงาน เนื้อหาที่จริงใจ ตัวตนศิลปินที่เข้าถึงได้
ความผูกพันกับอาร์มี่ที่แข็งแกร่งมาก
และก็จังหวะเวลาบริบทโลกที่มันใช่พอดี
ๆ แต่ถึงจะสำเร็จขนาดนี้ ความท้าทายข้างหน้าก็ยังมีอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลักๆ เลยก็คือเรื่องการเข้ากรมของสมาชิก ที่ต้องทยอยกันไปตามกฎหมายเกาหลี เกิดขึ้นซ้ำได้อีกไหม หรือมันจะยั่งยืนในระยะยาวได้ยังไง
เป็นคำถามที่น่าคิดทิ้งท้ายจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้ก็คงต้องหมดเวลาลงแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ